ค่อนข้างลำบาก ส่วนอำเภอที่อยู่ติดกับอ่าวไทยและมีน้ำท่วมก่อนหน้านี้ก็คืออำเภอท่าชนะและไชยา ระดับน้ำลดลงแล้ว เช่นเดียวกับที่อำเภอกาญจนดิษฐ์และดอนสัก แต่ว่ามีน้ำท่วมถนนสามแยกบ้านในดอนสักบริเวณควนดินแดงทำให้รถไม่สามารถสัญจรผ่านได้ ส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำยังมีน้ำท่วมขังสูง และยังคงมีฝนตกในอีกหลายพื้นที่ จังหวัดตรังมีพื้นที่วิกฤตก็คือบางตำบลในอำเภอวังวิเศษและ 5 ตำบลในเขตอำเภอเมือง มีน้ำสูงกว่าเมื่อวานนี้ 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตร เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปยังพื้นที่ได้ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังรายงานว่า วันนี้พบศพผู้เสียชีวิต 2 รายจากการจมน้ำที่อำเภอนายงและอำเภอวังวิเศษ ถนนใช้การไม่ได้ 4 สาย
โอ้มัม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 เลย
ชาวบ้านทำการขุด
มัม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 
ระบายน้ำท่วมขังออกจาก
มัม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 
ไม่แต่เฉพาะบ้านเราเท่านั้นนะคะที่มีปัญหาภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในขณะนี้เพราะว่าพื้นที่ทางตอนกลางของรัฐฟลอริดาของสหรัฐก็ต้องเผชิญกับพายุฝนพัดถล่มและสภาพอากาศเลวร้ายมา 2 วันแล้วค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมและไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง นี่คือสภาพความเสียหายหลังพายุฝนพัดถล่มเมืองเลคแลนด์ในรัฐฟลอริดาของสหรัฐเมื่อช่วงเช้าตามเวลาเช้าวัน
มัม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 เลยมัมเลย
ขณะนั้นมีการจัดเทศกาลด้านการ
มัมเลยลูกมัม
ซึ่งมีผู้ร่วมงานหลายร้อยคน
มัมมัมมัมลงเลย
เต็นท์และเครื่องบินเล็ก
มัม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 
รายงานผู้บาดเจ็บเล็กน้อย 7 คน 6 คนถูกนำส่งโรงพยาบาล ขณะเดียวกันอิทธิพลของพายุยังทำให้เมืองแทมปาซึ่งอยู่ในรัฐเดียวกันต้องเผชิญกับน้ำท่วมลมกระโชกแรงจนต้นไม้หักโค่นอาคารพาณิชย์พังถล่ม ทำให้มีชาวบ้านบ้านเรือนกว่า 88,000 หลังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าภารโรงของโรงเรียนประถมศึกษาในย่านชานเมืองแทมปาถูกฟ้าผ่าต่อมาถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ ทั้งหมดคือข่าวในช่วงนี้นะคะติดตามข่าวกีฬาส่วนดิฉันปียะตา สวัสดีค่ะ
อ่า ไปแล้ว
น้ำบ่า คลั่งหาฝน